สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาเล่นน้ำนะจ๊ะ แต่แดดนี่แรงมากนะคะ อย่าบอกว่าแดดแรงแค่ไหนก็ไม่กลัว เพราะเรามีตัวช่วยที่ดีและเลิศ อย่างนี้เลย That's Girl CC Cream Body Whitening นะคะ อยากจะบอกว่าตัวเนี้ยไม่ได้ใช่เพราะกันแดดนะจ๊ะ นางกันน้ำ กันน้ำไม่พอ นางยังมีส่วนผสมในการบำรุงด้วย มีทั้งวิตามินซีและวิตามินอ e นะจ๊ะ ใครไม่มีอย่าพลาดมากนะคะ นี่และนางกันน้ำจริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันว่ากันน้ำจริงหรือเปล่านะคะ โอเค มาทาให้ดูกันดีกว่าว่ามันขาวยังไง ขาวแล้วก็เกลี่ยง่ายด้วย เห็นได้ชัดเจนเวอร์นะคะดู โอเค เมื่อกี้ก็ทาให้ดูแล้วนะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวมาทดสอบในการลงน้ำกันนะคะ ฮึบ โห มันจะมีค่ะ ดูนางแบบโดนน้ำนะคะ ก็ไม่หลุดนะคะ ดู ไม่หลุดจริงๆ ฝากไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ Let's go เอ๊ะ